ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย
สนับสนุนรายการโดย ดาน่ากรุ๊ป ฮัจญ์และอุมเราะห์ตามแบบนบีต้องที่ดาน่ากรุ๊ป คลีนสแควร์ศูนย์บริการมาตรฐานทำความสะอาดรถยนต์ โรงแรมเซนโฮเทลแบงคอกที่พักมาตรฐาน สะดวกสบายใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ ว่องไวคอนสตรักชั่นจำหน่ายรับเหมาก่อสร้างตอกเข็มเข็มเจาะทุกชนิด ฟาริดบีฟ เรื่องเนื้อไว้ใจเรา ฟาริดาไดรฟู้ดผู้จัดจำหน่ายอินทผลัมและผลไม้อบแห้งทุกชนิด เลแคทเทอริงรับจัดเลี้ยงงานบุฟเฟ่งานสังสรรค์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เป็นรายการที่สานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับคนมือล่าง ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เรื่องของการศึกษานั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่งสำหรับชีวิตของผู้ศรัทธาการแสวงหาความรู้ การหาช่องทางให้ลูกหลานได้มีโอกาสทางการศึกษาและโดยพื้นฐานทางด้านศาสนานั้น เป็นเรื่องสำคัญยิ่งนัก ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านในคำหมู่หนึ่งตำบลศรีสุนทรอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะครับมาทำอะไรที่นี่ บ้านนี้น่าสนใจนะครับหลังจากบิดาของเขาเสียชีวิตแม่ของเขาก็จากไป เด็กน้อยได้อาศัยอยู่กับคุณยายคุณย่านะฮะโต๊ะย่าเนี่ยนะฮะเช่าบ้านด้านหลังเนี่ยเป็นห้องเช่าเล็กๆอยู่ห้องหนึ่ง ที่ภูเก็ตแน่นอนนะค่าครองชีพสูงบ้านนี้รวมน้ำไฟก็ประมาณ 3,500 ยายเองเนี่ย ทำอาชีพเป็นแม่ครัวอยู่ แต่เนื่องจากว่าช่วงเวลานี้เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เนี่ยล้มแขนด้านซ้ายเนี่ย กระดูกแตกอยู่ ยังไม่สามารถทำงานได้วันนี้ต้องไปหาหมอนะครับเพิ่งจะเอ็กซเรย์แล้วเพิ่งทราบว่ากระดูกนั้นแตกทีเดียว ไม่สามารถทำงานได้เมื่อทำงานไม่ได้รายได้ก็หดลงไปแต่ความฝันของเด็กหญิงนาเดียน้องผู้อยากจะเรียน โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของมุสลิม ก็ยังมีความฝันปรารถนาที่จะได้ไปเรียนเช่นนั้นคุณย่าเองก็เป็นห่วงหลานเหมือนกัน นะครับอยากจะได้ให้หลานได้เข้าสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างอิสลามมีวิชาฟรดูอินเบื้องต้นพื้นฐานแล้วก็มีวิชาสามัญด้วย เรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่อยากจะให้ได้ส่งเสริม การศึกษาที่แวดล้อมไปด้วย ศาสนาอิสลามนะครับ ท่านผู้ชมครับในขณะที่เขาต้องเช่าบ้านอยู่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ เขาเดือดร้อนแน่นอนนะวันนี้เนี่ยยังเดือดร้อนอยู่ทำอย่างไรจะให้น้องนาเดียนั้นได้เข้าโรงเรียน มุสลิมวิทยาภูเก็ตเนี่ยนะครับ ไปติดตามรับชมกันว่า เขารู้สึกอย่างไรกับการที่เรามาเยี่ยมเยียนแล้วก็เขาปรารถนาสิ่งใดในเรื่องของการศึกษาติดตามรับชมกันครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่หน้าบ้านบ้านนี้เนี่ย บ้านในคำหมู่หนึ่งนะ ศรีสุนทร อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นบ้านเช่า ซึ่งคุณยายโต๊ะเนี่ยดูแลอยู่กับหลานกำพร้ากันสองคนนะครับ เราพบว่า กำพร้าหลายคนเนี่ยต้อง มาเช่าบ้านกันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ภูเก็ตเนี่ย ค่าเช่าแพงนะสูงนะครับมาสูงพอๆกรุงเทพเลย นะครับซึ่ง คุณยายทำงานอะไรรายละเอียดเป็นอย่างไรจะให้อาจารย์สัญญาเนี่ยอาจารย์วุฒิได้เล่าให้ฟังเป็นยังไงเรื่องราวของเขา
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ก็โต๊ะก็คือหลังจากที่พ่อเด็กเสีย โต๊ะก็ได้มาอยู่ที่นี่ก็พาหลานมาอยู่ที่นี่แล้วก็ทางชุมชนก็ได้มาเช่าบ้านให้ราคาพิเศษ
อืม
ในส่วนที่จะช่วยเหลือโต๊ะก็เห็นว่าตรงเนี้ยเป็นที่ว่าอยู่ใกล้ที่ทำงาน
ครับ อืม
เมื่อก่อนอยู่ที่โรงพยาบาลถลาง
ครับ
ทำงานอยู่แถวถลางนี้ก็เลยมาอยู่ตรงเนี้ยถือว่าใกล้ที่ทำงาน
อืม
ทางเราทางมูลที่ก็ทางเราให้สำรวจก็ปรากฏว่าอยู่ในชุมชนที่ใกล้กับบ้านผมด้วย แล้วก็มาเจอว่าโต๊ะสอบถามว่าเป็นเด็กกำพร้าที่พ่อที่ได้เสียชีวิตไป
อืม ครับ
เราก็เลยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิที่ในการช่วยเหลือก็ติดต่อติดตามการช่วยเหลือตลอด ก็เลยได้สอบถามความเป็นมาเป็นไปเนี่ยเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน
ครับ บ้านนี้มีน้องกำพร้าหนึ่งคนนะฮะเด็กหญิงรุ่งตะวันหรือนาเดีย มิ่งพิจารณ์นะฮะปัจจุบันอายุ 9 ปีนะฮะชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะฮะโรงเรียนพนังสร้างนะฮะบิดาคือคุณสมเกียรติมิ่งพิจารณ์เสียชีวิตเมื่อปี 42 นะครับมารดาคือคุณ
62
62 ขออภัยนะ 62มารดาคือพัทริยาทำเลดีนะครับนะก็ ปัจจุบันเด็กอยู่กับโต๊ะ2คนนะฮะ คุณยายก็คือคุณนวลจันทร์ชัยชนะอายุ61 ปีนะครับอาชีพรับจ้าง นะ จะให้โต๊ะเล่าให้ฟังนะฮะหลานเป็นเด็กยังไง โต๊ะทำงานอะไรยังไงนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
จ้า ทำไงก็เลี้ยงหลานมา
ไอ้ทำงานก่อนก็ได้
จ้า
ทำงานที่ไหนบ้างอาชีพ
อาชีพอะไร
ทำอาชีพรับจ้างทำแม่ครัวที่ ปั๊มน้ำมันปตท.ผาสักค่ะ
ก่อน อ่า ครับ
แล้วก็เลี้ยงหลานมาด้วย
อืม
ไปทำเป็นรายวันวันละ 600 บาทค่ะก็เลี้ยงหลานมา
อืม
รับส่งหลานเนี่ยไปทำงานส่งหลานโรงเรียนเสร็จก็เข้าทำงาน ออกจากทำงานก็รับหลานกลับบ้านก็ดูแลกันสองคนค่ะ
ครับ
เป็นโอ้โหได้วันละ600นี่ทำอะไรฮะ
รับทำในครัวทุกอย่าง
ที่ตั้งแต่
มีกี่คนเนี่ยในครัวฮะ
คนเดียวค่ะ
โอ้
คนเดียวค่ะ
จ้าง
เป็นอาหารตามสั่งเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะข้าวหมกอินเดียแล้วก็ข้าวซอย
อ๋อ
คนเดียวหมด
ครับ
ไม่ว่าล้างจานไม่ว่าแกงเนื้อไม่ว่าต้มเนื้อผันผักคือคนเดียวหมดที่จะได้วัน 600 บาท
อ๋อนั่นน่ะสิถึงได้เยอะไงทำหนักอยู่คนเดียว
ใช่ ใช่
ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่กี่โมงถึงกี่โมง
7:30ถึง5 โมงเย็น
โอ้นานนะ
ล้างจานด้วยล้างทุกอย่างที่อยู่ในร้านเขาต้องเคลียร์คนเดียวหมด
10 ชั่วโมงไม่เดียว
คุ้มเลย
คุ้มที่จ้างของเขา
<laughs> ครับทราบว่าโต๊ะเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
ล้มรถเครื่อง
เห็นว่า รถเครื่องล้มกระดูกแตกอยู่เนี่ย
กระดูกจะล้มรถเครื่องที่ถลางนี่นะหน้าโรงเรียนหลานนี่แหละค่ะกระดูกแตกมากก็ประมาณ
ครับ
เดือนได้แล้วค่ะนี่ตอนนี้รักษาตัวพักก่อนตอนนี้พักรักษาตัว
อืมอืม
เพราะว่าถ้าทำไปมันก็ไม่หายเลยหมอบอกว่ามันต่อเนื่อง
ครับ
ตอนนี้ปวดมาก
อืม
นอนกลางคืนก็ไม่หลับเพราะมันปวด
อืม เดี๋ยวต้องไปหาหมอต้องไปรักษานะ
จ้าใช่เนี่ยบอกบางดาวุฒเมื่อเช้าบางดาวุฒโทรมาก็บอกจะไปโรงพยาบาลถลางอยู่
นัดหมอ บอกว่า บอกนัดหมอ
แล้วก็
อืม
บอกอย่าเพิ่งไป รอทางนี้มาเยี่ยมก่อนทางเรามา
จ้า
อ๋อครับ
เยี่ยมก่อน
จ้าจ้า
ท่านผู้ชมฮะ หลานก็เหลือโต๊ะอยู่คนเดียวนะฮะ แม่เขาก็ไปอยู่ตามลำพังของเขานะ
จ้าใช่ใช่ใช่
รักหลานเนี่ยเลี้ยงกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ตั้งแต่วันเดียวออกมาจนถึงวันนี้9 ปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่พ่อเขาเสียไปเลย
ตั้งพ่อเสียพ่อตอนนั้นพ่อยังอยู่
ตอนนั้นพ่อก็อยู่ด้วยกันไหม
ตอนอายุ4 ปีตั้งแต่ออกมาถึงพ่อมันได้4 ปี
ครับ
และพ่อก็เสีย
อืม
รับตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงบัดนี้
ครับอืม
เลี้ยงมาตลอดคนเดียวตลอด
นี่ขอไปได้ไหมรักไหมเนี่ย
ไม่ให้บ้าง <laughs> ไม่ให้
ฮะ ฮะ เอ้า
ไม่ได้
ทำไมละหนักนะเช่าบ้านเดือนละเท่าไหร่ฮะค่าเช่า
รวมน้ำไฟ 3,500
พอไหมพอใช้จ่ายไหมหลานเราก็ต้องเลี้ยงอยู่กินอยู่
มันพอมันไม่พอหรอกบางคืนมันพอกินพอใช้แต่ว่าจะเหลือมันไม่เหลือหรอก
อืม
มันจะไม่เหลือบางเพราะว่าตอนนี้รักษาตัวด้วย
อืมครับ
ค่าน้ำมันรถเครื่องวิ่งไปมานู่นนี่นั้นหลายอย่างบาง แต่ให้นี้ให้ไม่ได้
อืม
ให้ไม่ได้รักมาก
แล้วมีหนี้สินอะไรไหม
ไม่มีอะไรบังมีแค่ค่าบ้านอย่าง
อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์
อ๋อมีค่าบ้านอย่างเดียวนะ
เดียว ไอ้อื่นไม่มีอะไรเลยบัง
ทางบ้านนี่เขาก็ช่วยลด
ลดค่าบ้านให้อยู่จ้ะบังดาวุฒนี่เขาให้อยู่ลดค่าบ้านให้ช่วยเหลืออยู่จ้ะ
ค่าบ้าน ครับ นี่ก็ช่วยเหลือ ทางเจ้าของบ้านนะขอขอบคุณมาด้วย
ครับ
ขอบคุณคนในคลับหมดที่ว่ามีอะไรเดือนหวดเขาก็ช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ที่ช่วยเหลือ
ครับผู้กองฟารุกฮะคงจะได้ให้ผู้กองได้ ให้ความคิดเห็นตรงนี้ว่า โต๊ะหลานอยู่กันตามลำพังเนี่ย ลูกชายก็เสียไปแล้ว
อืม
นะครับเชิญนะ
ครับเราก็เป็นห่วง ทั้งโตและหลานแหละนะเพราะว่าโตอายุมากนะครับหลานอายุยังน้อย
ครับ
เราก็อยากจะทำยังไงจะให้หลานเนี่ยได้เรียนศาสนาได้รู้ศาสนาเข้าใจศาสนาเพราะว่าเขาเปราะบางมาก โอกาสที่เขาจะพลาดจากชีวิตเนี่ยมีโอกาสสูง ถ้าเกิดว่าไม่มีศาสนาเป็นพื้นฐานเลยเนี่ยนะครับเราเป็นห่วงกำลังคุยกับดาวุฒว่าทำยังไงจะหาทางให้เขาได้มีพื้นฐานศาสนาแล้วกัน
ครับ
ครับ
มันจะจนหรือว่ามันจะลำบากยังไงอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมีศาสนานี่คนเดียวก็อยู่ได้
ครับ
ฮัมดุลิลละห์
ถ้าไม่มีศาสนานี่โอ้โหมันเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิตนะครับเป็นห่วง
อินชาอัลลอฮ์ ครับ อ้าวมาถึงหัวใจหลักของเราวันนี้ที่มาเยี่ยมกันบ้างนะแนะนำตัวหน่อยสิคะ
เอานะเดียว
แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำลูกเจอได้
หญิงอะไรลูก
อัสสลามุอะลัยกุ
ดังๆพูดดังๆเลยพูดดังๆเลยลูก
พูดดังพูดดัง
ชื่อ
พูดดังๆ
ลุงตะวัน มิงพิจาร
รุ่งตะวันมิ่งพิจารณ์อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ 9 ปี
9 ปีโรงเรียน
โรงเรียนถลางพนานสร้าง
ถลางพนังสร้าง นะ หนูนาเดีย อ่านกุรอานได้ไหม
อ่านได้จ้ะ
อ่านได้นะ เอาลองอ่านให้ฟังหน่อยสิ
อันทำอันทำ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ดังๆ
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีม ซิรอฏัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิม วะลัดฎอลีน อามีน
ใครสอนที่ได้
ใครสอนเราลูก
ใครซ่อนลูก
โต๊ะที่ระนอง
ครูที่ระนอง
ที่ระนอง
อ่านแล้วนะ
อ๋อแล้วตรงนี้ไม่ได้อยู่ระนองแล้ว
ไม่อยู่ระนองแล้ว
ใช่
โรงเรียนนี้ไม่ได้มีสอน
ใช่ไม่มีสอน
นี่คืออันตรายตรงนี้
เนี่ย
อนาคตอยากจะเป็นอะไรโตขึ้นมา
จะเป็นครูค่ะ
อยากจะเป็นครูนะอัลฮัมดุลิลละห์ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นความฝันของเด็กคนหนึ่งนะอนาคต เติบโตขึ้นมาเนี่ยอยากจะเป็นครูอ้าวมาที่คุณยายต่อนะฮะ คุณยาย หลานอยากจะเป็นครูเนี่ย นะคิดว่า จะสานฝันให้หลานได้ไหม
ได้
นะอินชาอัลลอฮ์
แต่ว่า ถ้าอัลเลาะห์ให้อยู่ต่อ นะไม่ถึงของอัลเลาะห์จะเอากลับนะบัง คิดฝันเหมือนกัน
ครับ
เคยคุยกับหลานตลอด อยากให้หลานได้ดีที่ว่าเรานี่ ตั้งแต่โตมานี่ไม่เคย
จากเลย
สบายอะไร ไม่เคยสบายอะไรเลยบัง
ครับ
พอมีหลานอยากให้หลานดีอยากให้หลานความฝันของเขาอยากให้เขาได้ดีอย่างนี้ที่เขาคิด นะบังนะ
ครับ
นั่นเลยค่ะ
ยารอซูลัลลอฮ์ท่านก็เป็นเด็กกำพร้าที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธายาฮะบีบัลลอฮ์ ยารอซูลัลลอฮ์ท่านก็เป็นเด็กกำพร้าที่แบกรับอิสลามเพื่อผู้ศรัทธายา ฮะบีบัลลอฮ์เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบีคือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์พระองค์ทรงกำหนดไว้
สนับสนุนรายการโดย อามินะเอ็นเตอร์ไพรส์แบรนด์เครื่องหอมไทยดังไกลทั่วโลก บริษัทบีบีแพลนจำกัด รับเหมาสร้างบ้านระดับ 5 ดาว สร้างโรงแรมและอพาร์ตเมนต์ 786 ออโต้กรุ๊ปจำหน่ายรถยุโรปมือสอง สภาพดีเยี่ยม ยันนตีโฮเทล โรงแรมฮาลาลใจกลางเมืองหาดใหญ่ นุ่มทุกคำ ฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร ภัตตาคารสินธรศรีนครินทร์สินธรทุ่งครุ สินธรมีทซัพพลาย ฟริดาเดทแอนนัทผู้นำเข้าอินทผลัมและจัดจำหน่ายผลไม้อบแห้งทุกชนิดจากตะวันออกกลาง อามีนบริการรับจัดเลี้ยงในวาระต่างๆ โต๊ะจีน บุฟเฟ่จัดได้ตามต้องการ
คุณมนตรีฮะ
ครับ
หลานเด็กอยากเรียนกุรอานอยากเป็นครู ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ ครับผมก็ได้ฟังเรื่องราวนะครับของ ครอบครัวนี้นะครับ ประเด็นก็คือ มีหลานอยู่คนเดียวนะคือเป็น
จ้า
นะฮะ ชีวิตที่ท่านประธานกองบอกว่าคือเรื่องศาสนา ก็ชีวิตถ้าเขา ไม่ได้เรียนศาสนาเนี่ยการเอาตัวรอดเนี่ยยากมาก ในชีวิตปัจจุบันแล้วก็แค่เรียนศาสนาเนี่ยเรื่องอื่นจะตามมาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานก็อยากจะเป็นครูก็สามารถจะเป็นได้มีศาสนาด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ดีเขาจะได้ไปแนะนำ ลูกศิษย์ลูกหาเขาได้ต่อไปนะก็นะ ประเด็นแรกก็คืออยากจะให้คุณพ่อเนี่ยคุณยายเนี่ย คุณย่าเนี่ย นะครับให้ เด็กได้เรียนพื้นฐานศาสนาให้เยอะ มากที่สุดเท่าที่เรามีความสามารถจะส่งได้นะครับโดยเฉพาะเมื่อกี้ผมฟังเด็กจากการอ่านกุรอานแล้วเนี่ยถือว่าพื้นฐานของเด็กเนี่ยเริ่มมีในเรื่องศาสนาเพียงแต่ว่าเราจะส่งเสริมยังไงให้เขาได้รับรู้ในเรื่องของศาสนาให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยฝากนะครับฝาก คุณวุฒินะฮะให้ช่วยดูแลด้วยนะฮะในเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่นั้นการใช้ชีวิต นะถ้าเราไม่มีพื้นฐานศาสนาเนี่ย มันก็คงจะเหนื่อยนิดนึงนะในการที่จะต่อสู้กับสังคมนะฮะก็ฝากด้วยนะครับในเรื่องนี้
ครับ
ครับ นะ ก็ เรื่องราวดีๆเช่นนี้ท่านผู้ชมสามารถส่งเสริมหรือมอบทุนการศึกษาให้กับ น้องกำพร้าน้องนาเดียเนี่ยนะฮะ นี่อยู่กันตามลำพังสองเวลาไปโรงเรียนเขาไปยังไงฮะ
ไปส่งเองไปส่งเองค่ะ
ไปกลับเนี่ย ไปส่งเอง
ส่งเองค่ะ
นี่ไม่ไว้ใจใครเลยนะ
อย่าใช่ใช่
ไปรถจักรยานยนต์แหละใช่ไหม
มีรถเครื่องอยู่ค่ะขี่รถเครื่องไปส่งเช้า
รถเครื่อง ไปกี่โมงฮะ
7:30ต้องถึงโรงเรียน
ครับ
แล้วถึงเสร็จก็ไปทำงานตอนช่วงทำงานไม่พักก่อนนะคะ
ครับ
ช่วงนั้นทำงานส่งเสร็จก็ไปทำงานทำงานเสร็จตี 5ต้องกลับรับที่โรงเรียน
5 โมงเย็นก็กลับไปละ
รับกลับมาเข้าบ้าน
เป็นอย่างนี้เป็นประจำ
เป็นอย่างนี้ทั้งเดือนค่ะเป็นทั้งเดือน
ครับ
เหนื่อยไหม
ค่ะ
เหนื่อยไหมเนี่ย
ก็เหนื่อยมาก
ฮะทำคนเดียวในครัวเนี่ย
<laughs> เหนื่อย
ไม่ธรรมดาเนี่ยฝีมือเนี่ย
เหนื่อยบางเหนื่อย
คือที่
ท้อเหมือนกันคิดแล้วก็ท้อ
อืม
ชีวิตเราแต่
มีวันหยุดไหมครับ
ก็หยุดทุกวันศุกร์
ไปทำงาน เอาวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ เมื่อก่อนไม่มีวันหยุดเลยหลังๆมาเขาหยุดวันศุกร์
อ๋อเอาไปดูนะ
แต่อายุขนาดนี้นะ10 ชั่วโมงเนี่ยหนักนะ
ฝนตกกับบางหลังร้านเขาว่าฝนตกก็บางดาวุธก็เห็นเลยใช่ไหม
10 ชั่วโมงนะ ครับ ที
ตี 7:30ถึงว่าฝนตกจนมืดก็ต้องโดนฝน
นี้ที่ไปส่งหลานเองเนี่ยเนื่องจาก
จนว่ามืดเลย
ฝ่าฝนไป
ใช่แดดออกก็โดนแดดทั้งวันเพราะหลังร้านเขาแบบเขาไม่โตอะไรให้เลย
ครับ
ตามกลางแดดกลางฝน
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่นี่บางดาวุธก็ไปกิน
โอ้
บางดุรชีตที่ว่าต้องไปส่งหลานเองลดค่าใช้จ่ายในการรถรับส่ง
ข้าวเลย
โอ้ครับ
ตรงนี้เป็นปัญหาแล้วก็โรงเรียนที่ไปเรียนโรงเรียนหลวงเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
ค่าเทอมมันถูกแต่ถ้าเกิดโรงเรียนมุสลิมเนี่ย
อ๋อครับ
มันเพลง
มันมีค่าเทอม 3,500 ต่อเทอมก็เป็นภาระตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดปัญหาของโต๊ะ
แพง
อืม
ครับ
ครับ
อยากให้เรียนดาลิกดาลิกเขาก็เคยมาช่วยว่าเอาไปเรียนดาลิกแต่ว่ามันเพลงสู้ไม่ได้
อยากให้อยู่ กำแพง หรือ 15,000 ครับ
ครับ
สาม
สู้ไม่ได้ใช่ค่าโรงเรียนนี้เราก็ใช้จ่ายน้อยหน่อย
หนักนะหนัก
โรงเรียนมุสลิมเกาะแก้ว 3,500
ใช่จ้า
ครับ
น่าเขายิงเด็กกำพร้านี่ถ้าเกิดเขาช่วยก็ดีนะให้เรียนนะ
แต่ทางมุสลิมเกาะแก้วมีทุนครับ
อ่า
แต่เราไม่ได้ไปติดต่อโดยตรง
ลอง
ตอนนี้เราเข้าก่อน ครับผม
อยากไปมุสลิมมากเพราะมีเพื่อน
จะไปมุสลิม
ลอง
มุสลิมแต่ว่าทำอะไรไม่ได้โต๊ะทำอะไรไม่ได้
อ๋อก็เดี๋ยว
โต๊ะไม่มีจุดเริ่มต้น
เพราะโต๊ะ
อืม
ในการสมัครเริ่มต้นเนี่ยไปก่อนแล้วที่เหลือเข้าไปขอทุนก็ได้
ครับ
ต้องอยากจะให้พี่น้องได้ช่วยในส่วนนี้ด้วย
เอาสตาร์ทเพื่อให้น้องนาเดียได้ไปเรียนที่โรงเรียน
มุสลิม
มุสลิมวิทยาภูเก็ต
ครับครับ
นะฮะให้ได้
ไกลไหมไกลไหม
อืม
ไม่ไกลครับประมาณ
มันจากนี้ไม่ไกลกับเกาะแก้วกันนี้ทราบว่า
10 กิโลครับ
ถ้าเราไปชี้แจงให้กับไอ้เจ้าของโรงเรียนรู้ว่าเขารู้ว่าเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เขามีทุนไหมครับ
มีทุนครับเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวผมประสานได้
เออ
อ่าทำ
แต่ว่าเริ่ม
มี
โอ
ต้นเนี่ยที่จะไปสมัครเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายตัวนี้ก่อนเลย
เทอมเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เทอมเท่าไหร่
3,500 ครับ
อืม
3,500
ครับแล้วก็มีพวกเครื่องเสื้อผ้าแต่ว่าเดี๋ยวหลวงจะจ่ายให้ทีหลัง
เขาบอกว่าเสื้อผ้านี้ถ้าไปเคยรู้ข่าวมาเขาบอกว่าเขาจะจ่ายให้
มีจ่ายครับหลวงแจกให้
ถ้าอย่างนั้นเราต้องผลักดันให้ไปเรียนมุสลิมก่อนดีกว่า
เขาแจกให้ค่ะ อยากได้บางเราอยากได้ให้
ใช่ดีครับ
แล้วก็แรกๆนี่ต้องอาจจะต้องเสียก่อนค่าเทอมค่าอะไร
หลานเรียนอย่างนี้
ใช่ครับเสียเทอม
ก่อนเพราะว่าต่อเมื่อไปเรียนแล้วเข้าไปแล้ว เราถึงมาชี้แจงเขาว่า
ให้ที่แจ้งเข้าขอทุน
เป็นเด็กกำพร้าถ้าไม่ให้เรียนต่อก็กลับไปเรียนโรงเรียนที่ไม่มีศาสนาเนี่ยจะว่ายังไงนะ
ครับ ครับ
ใครจะส่งน้องนาเดียเรียนโรงเรียน มุสลิมวิทยาภูเก็ต
ครับ
นะช่วยกันตรงนี้นะฮะแล้วก็เขาก็อยากจะเรียนศาสนาอยากได้รู้มีความรู้ทางด้านกุรอานนะฮะมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะฮะเบื้องต้นนี้
ครับ
3,500 ใช่ไหมเอาขอสัก 5,000
3,500ค่าเทอม
5,000 ครับ
ขอสัก 5,000
มันมีค่ารถรับส่งก่อนเนี่ยเวลาถ้าเกิดเราตกโรงเรียนปุ๊บเนี่ยจะต้องติดต่อรถรับส่งเลยนี่เป็นค่าใช้จ่ายที่เริ่มต้นอยู่แล้ว
ก็ดีโตก็จะได้ไม่ต้องเป็นภาระมากนะต้อง
รับส่งเดือนเท่าไหร่
น่าจะอยู่ที่
จ้ะ
ดูแล
800ต่อเดือน
โอเคแต่งั้นเราขอสัก 5,000 นะพี่น้องท่านใดอยากจะให้ลูกกำพร้าคนนี้เนี่ย
5,000
พ่อเขาจากไปแล้วนะฮะแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่กับคุณยายซึ่งอายุก็สูงแล้วอายุมากพอสมควรแล้วทำงานหนักเพื่อส่งให้หลานเรียนนี่แหละนะครับนะตอนนี้มีปัญหาเรื่องกระดูกแขนเนี่ยรถอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเนี่ยกระดูกแตกนะยังไม่ได้ไปหาหมอเพราะเงินยังไม่มีอันนี้อัลฮัมดุลิลละห์เราก็มาเยี่ยมเยียนกันก่อน
ส่งให้เรียนโรงเรียนศาสนา
นะครับ ครับ
ที่มีศาสนาสอนศาสนาด้วย
อินชาอัลลอฮ์ครับ
คือความปลอดภัยของเขาเนี่ย
อยากได้อยากได้มากอยากได้มากบางอยากเรียนหนังสืออิสลามไหมลูกอยากเรียนอยากไปมุสลิมไหมลูก
5,000 บาทพี่น้อง 5,000 บาทนะ
เป็นอยู่แล้ว
อยากไปเขาอยากไปมากมุสลิมนี้
ไปนะ ถ้าพี่น้องเขาร่วมเสียสละมาเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเขาคุณโตเนี่ย
นะ
ขอบคุณพี่น้องเขาหน่อย
ขอบคุณมากค่ะอยากได้ให้ช่วยเหลือค่ะตอนนี้ก็ลำบากอยู่
ที่
ดูอาให้เขาหน่อยสินะคน
จ้ะ
ขอ
ที่
ร้องตอบแทนให้เขา
จ้ะ
บอกพี่น้องด้วยให้ช่วยเหลือขอร้องตอบแทนให้เขาด้วยเพราะว่า
จ้ะ ขอให้เราตอบแทนทุกอย่างครับดูบิลลัม
อืม อืม
ขอให้อันเราตอบแทนคนที่มาช่วยเหลือตอนนี้ทุกอย่าง
อืม
เพราะตอนนี้ก็ ไม่รู้จะพึ่งใครตอนนี้แหละมาช่วยก็ดีแล้วค่ะที่มาช่วยดีแล้วมากๆเลยค่ะเพราะว่า
อัลฮัมดุลิลละห์
ไม่รู้จะปรึกษาใครอย่างดีบังดาวุฒนี่แหละช่วยเหลืออยู่
ครับ
ช่วยเหลืออยู่ค่ะนั่นเลยค่ะ
ทำ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงอภัย ฉันได้รักจากท่านนบีคือวิธีของผู้เกรียงไกรโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ยะตีมยะตีมทีวี
ท่านผู้ชมครับและในโอกาสนี้นะฮะการที่เรามาเยี่ยมเยียน เราก็มีพี่น้องฝากปัจจัยมาร่วมบริจาคให้กับครอบครัวกำพร้าที่เห็นสมควรนะฮะ จะได้ให้ท่านประธานมูลที่ได้มอบปัจจัยไว้สำหรับดูแลเรื่องการใช้จ่ายต่างๆราคาเช่าบ้านการน้ำก็อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะแล้วโดยเฉพาะยิ่งการส่งเสริมกันเรื่องการศึกษาให้ได้เรียนรู้เข้าใจอิสลามพื้นฐานนะครับผู้กองครับเชิญครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเด็กหญิงนาเดียอายุ 9 ปีนะครับ เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อแล้วก็ทุกวันนี้เรียนอยู่นะครับ แต่เป็นการเรียนที่เรียนสามัญ ไม่มีพื้นฐานศาสนา เราจึงอยากจะ ส่งเสริมนะครับ ให้กลับหาทางมาเรียนที่เรียนที่มีการสอนทั้งสองแบบแบบบูรณาการนะครับ เพื่อจะได้มีพื้นฐานศาสนานะครับ ตอนนี้ความฝันของเราใกล้จะจริงแล้วครับ ถ้าหากว่าพี่น้องได้มีส่วนร่วมในการที่จะร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะย้ายโรงเรียนให้เข้าไปเรียนโรงเรียนที่ นะครับที่มีสอนศาสนานะครับ
ครับ
นะอันนี้ครับอันนี้เป็นกำลังใจเบื้องต้นก่อน
ครับโรงเรียนที่เขาอยากจะไปเรียนมากนะฮะมุสลิมวิทยาภูเก็ตนะฮะซึ่งก็โรงเรียนนี้ในภูเก็ตก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง
นะครับ
ครับ
นะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ คุณมนตรีฮะ
ครับผม
วันนี้เขาได้ส่วนหนึ่งทำอย่างไรจะให้สมบูรณ์กว่านี้เชิญครับ
ครับครับก็จะเชิญพี่น้องนะครับเพราะว่าอยากจะให้ เด็กหญิงนาเดียได้เรียนโรงเรียนตามที่ เขาอยากจะเรียนนะฮะเพราะหนึ่งที่นั่นสอนศาสนาควบคู่สามัญ
ครับ
นะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับร่วมมาจาก 5,000 บาท
ครับ
นะสำหรับการเริ่มต้นในการเข้าเรียนนะครับโรงเรียนนี้ครับงั้นก็เชิญพี่น้องทุกท่านช่วยกันบริจาคให้กับเด็กหญิงนาเดีย
ท่านผู้ชมสามารถร่วมบริจาคในโครงการทุนการศึกษาเด็กกำพร้านะโดยเฉพาะยิ่งน้องนาเดียวันนี้เนี่ยเราต้องการ 5,000 บาทเพื่อให้เธอได้
ครับ
สมดังความตั้งใจปรารถนาที่จะเรียนโรงเรียน มุสลิมวิทยาภูเก็ตแห่งนี้นะครับนะเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ท่านสามารถร่วมบริจาคโอนเงินเข้ามาแล้วแจ้งความจำนงส่งมาใน inbox ก็ได้นะครับจากรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกๆบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับท่านผู้ชมสามารถร่วมสนับสนุนรายการดีๆเช่นนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับแล้วก็ศรัทธาชนสัมพันธ์เนี่ยเราก็มีทุกๆวันทีเดียวนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า